สิบ ข้อการแต่งเพลงสไตล์บอยพาโลครับ ถ้าเพื่อนๆอยากแต่งเพลงเป็นของตัวเองครับ สามารถทำตาม สิบ ข้อนี้ครับ เป็นเพลงแน่นอนครับพี่น้องครับ ข้อที่ หนึ่ง แรงบันดาลใจครับ เพื่อนๆต้องมีแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนั้นๆนะครับ เช่นเพื่อนๆไปเจอเหตุการณ์หรือเรื่องใดๆที่ทำให้เพื่อนๆประทับใจนะครับ เพื่อนๆก็เอาอารมณ์เหล่านั้นนะครับ เก็บมาเป็นความรู้สึกในการแต่งเพลงได้นะครับ เพลงที่ดีครับมักเริ่มจากความรู้สึกและประสบการณ์ของเราเอง ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้าเหงา หรือมีความฝันครับได้ทั้งหมดครับ ข้อที่สองครับเพื่อนๆ เขียนทุกอย่างที่นึกออกก่อนครับ เพื่อนๆ จดทุกอย่างไว้เลยครับที่สามารถนึกออกได้นะครับ อย่าพยายามแต่งให้เพราะตั้งแต่แรกนะครับ แต่ให้เขียนความคิดความรู้สึกและคำพูดแบบดิบๆ จากหัวใจของเราออกมาก่อนครับ ข้อที่สามครับ หาเมโลดี้ง่ายๆครับ ลองฮัมทำนองเบาๆนะครับในใจของเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ หรือเล่นคอร์ดพื้นฐานกีตาร์ไปก่อนนะครับ พี่บอยก็เล่นคอร์ดกีตาร์คลอไปตลอดในการฮัมเมโลดี้นะครับ เพื่อค้นหาบรรยากาศของเพลงที่เรากำลังจะเขียน ข้อ สี่ เลือกธีมหลักของเพลง หมายความว่าเพลงควรมีใจความหลักนะครับ เช่น คิดถึงเริ่มใหม่ หรือการจากลา หรือจะให้กำลังใจก็ได้นะครับธีมหลักจะทำให้เพลงของเรา เนื้อร้องทั้งหมดของคำที่เราเขียนออกมา จะนำพาไปในทิศทางเดียวของ